ใกล้ถึงช่วงวันหยุดยาวกันแล้ว หลายท่านเตรียมแพ็คกระเป๋าเดินทางไปหรือยังคะ และอย่าลืมถ้าหากท่านใดมียาโรคประจำตัวต้องเตรียมไปให้พร้อมด้วยค่ะ ยาโรคประจำตัวนะคะ เป็นยาที่เราต้องให้ความสำคัญ และควรรับประทานกันอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมอาการค่ะ เช่น ยาลดไขมัน ยาเบาหวาน ยาลดความดัน หรือว่ายาไทรอยด์เป็นต้นค่ะสำหรับคำแนะนำในการจัดยานะคะ ข้อที่หนึ่งเราควรที่จะเตรียมยาให้เพียงพอกับจำนวนวันที่ไปเที่ยว และอาจจะเพิ่มอีก หนึ่งถึงสอง วันเผื่อเหตุฉุกเฉินค่ะ และข้อที่สองเราจะต้องเก็บยาในกล่องยา ซองยา หรือตลับยาที่ปิดสนิท เพื่อป้องกันแสงแดดและความชื้นค่ะ ข้อที่สาม ยาที่ต้องระวังแสงควรเก็บในซองสีชาค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ยาที่บรรจุแผงไม่ควรนำเม็ดยาออกจากแผง เพราะอาจจะทำให้ยาเสื่อมคุณภาพได้ค่ะ แนะนำนะคะให้ตัดแผงยาเป็นขนาดย่อยนะคะ และต้องระวังอย่าให้แผงยานั้นมีรอยทะลุ หรือว่ามีรอยรั่วไปถึงเม็ดยาค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราจะต้องสังเกตลักษณะของเม็ดยาว่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนสี หรือว่ามียาชื้นแฉะก็ไม่ควรที่จะใช้นะคะ และถ้าหากท่านใดมีบัตรแพ้ยา บัตรโรคประจำตัว ควรพกติดตัวไปทุกครั้งนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยเรื่องยาหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพ สอบถามได้ที่แพทย์หรือเภสัชกรที่ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านท่านค่ะ